โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ ตั้งอยู่ เลขที่ 81 ตำบลเกาะจันทน์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ภายใต้การบริหารงานของ ดร.สุวารินทร์ ถิ่นทวี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจักรกฤษ นิยม และนางสาวจุฑารัตน์ หิ้งทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 156 คน จำนวนครูปฐมวัย 6 คน และครูต่างชาติ 1 คน อัตลักษณ์ สุขนิสัยดี เอกลักษณ์ ห้องเรียนอนุบาลน่าอยู่ คุณครูใจดี การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของคุณภาพเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมต่อพัฒนาการทั้ง 5 ด้านของเด็กปฐมวัย อย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ ตามขั้นตอนกระบวนการ PDCA มีโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก และมีแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการพัฒนาคุณภาพของเด็กปฐมวัย มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง ดังนี้ 1. เกาะจันทน์ Healthy School for Kids 2. Smart Art Model การพัฒนาสติปัญญาและทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 3. Interactive Storytelling Model การส่งเสริมทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมการเล่านิทานที่รัก 4. การส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ รูปแบบ 3 จอโมเดล 5. AKC โมเดล หนูน้อยวัยใส ใส่ใจพอเพียง โดยจัดโครงการ กิจกรรมให้สอดคล้องกับพัฒนาการเด็กปฐมวัยให้มีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด 1. พัฒนาการด้านร่างกาย มีแบบอย่างที่ดี Best Practice เกาะจันทน์ Healthy School for Kids จัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมขยับกายสบายใจ กิจกรรมหนูน้อยมารยาทดี กิจกรรมหน้าที่ของหนู กิจกรรมผู้นำตัวน้อย กิจกรรมสนุกกับ STEM กิจกรรมค่านิยม 12 ประการ โครงการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมแข่งขันกีฬาอนุบาลระดับกลุ่มเกาะจันทน์ 2 กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในลูกจันทน์เกม ส่งผลให้เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์และทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์ได้เหมาะสม ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายและช่องปาก ช่วยเหลือตนเองได้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด เล่น ทำกิจกรรม และปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างปลอดภัยได้สมกับวัย 2. พัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ มีแบบอย่างที่ดี Best Practice Smart Art Model การพัฒนาสติปัญญาและทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 20 กิจกรรม และ 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน กิจกรรมสนุกกับ STEM และ EF เด็กเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่สิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆ ได้ คิดรวบยอด จัดกิจกรรมตามโครงการจินตคณิตคิดสนุก เด็กมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ สังเกต จำแนกสิ่งของและเปรียบเทียบจำนวน เรียงลำดับเหตุการณ์ คิดแก้ปัญหาตัดสินใจในเรื่องง่ายๆได้ การแข่งขันทักษะวิชาการ การปั้นดินน้ำมัน และฉีกตัดปะ เด็กมีการสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ 3. พัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร มีแบบอย่างที่ดี Best Practice Interactive Storytelling Model การส่งเสริมทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรมการเล่านิทานที่รัก จัดกิจกรรมตามโครงการพัฒนาหลักสูตรปฐมวัย มีหลักสูตรทางเลือกโครงการห้องเรียนสองภาษา Junior English Program ให้แก่เด็กที่สนใจทักษะภาษาอังกฤษ ฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ ตั้งคำถาม เล่าเรื่องต่อเนื่อง แสดงความคิดเห็น สื่อความหมาย บอกความต้องการด้วยคำพูดและท่าทาง อ่านภาพ สัญลักษณ์ ใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร และอ่านเบื้องต้นได้ วาด ขีด เขียนคำได้ 4. พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ มีแบบอย่างที่ดี Best Practice การส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ รูปแบบ3จอโมเดล จัดกิจกรรมตามโครงการวันสำคัญ เช่น วันไหว้ครู วันภาษาไทย วันลอยกระทง วันคริสต์มาส วันเด็ก กิจกรรมบัณฑิตน้อย เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส รู้สึกมั่นคงปลอดภัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนในการรอคอย มีความสนใจ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้เหมาะสมกับวัย 5. พัฒนาการสังคมและคุณธรรม มีแบบอย่างที่ดี Best Practice AKC Model หนูน้อยวัยใส ใส่ใจพอเพียง จัดกิจกรรมตามโครงการสานสัมพันธ์ชุมชน โครงการหนูน้อยรีไซเคิล โครงการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในและนอกห้องเรียน กิจกรรมแห่เทียนพรรษา เด็กยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงาน ร่วมกับผู้อื่น เป็นผู้นำ ผู้ตาม ปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีเมตตา กรุณา เห็นใจผู้อื่น รู้จักแบ่งปัน มีวินัยในตนเอง มีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม จากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ กิจกรรม โครงการ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สูงกว่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด และมีผลงานเชิงประจักษ์ ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 และรอบที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ในรายการแข่งขันปั้นดินน้ำมัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง รายการแข่งขันฉีกตัดปะ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง ให้แก่ครูลลิดา ปุญญประสิทธิ์ โรงเรียนบ้านวังตะเคียน ครูอภินพร พันเฟื่องธินภัทร ครูโรงเรียนบ้านขุนชำนาญ นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม สอดคล้องกับกลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการระดับปฐมวัยประจำปี โดยได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วน ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย ดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด และมีการกำกับติดตามการดำเนินงาน มีการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก นำผลมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างเป็นระบบและเชื่อถือได้ มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างดังนี้ 1. เกาะจันทน์ Administration Model 2. เกาะจันทน์โมเดล 3. การนิเทศภายในโดยใช้เทคนิค Triangular Model 4. ลูกจันทน์ Student Care Model 5. พลังเครือข่ายเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างยั่งยืน บริหารงานโดยหลักธรรมาภิบาล และมีส่วนร่วมภาคีเครือข่าย โดยนวัตกรรมเกาะจันทน์โมเดล ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 โรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษาอำเภอเกาะจันทร์ กรมทหารราบที่ 112 กองบัญชาการช่วยรบที่ 1 สถานีตำรวจภูธรเกาะจันทน์ โรงพยาบาลเกาะจันทน์ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาที่ 12 จังหวัดชลบุรี หน่วยบริการเกาะจันทน์ เทศบาลตำบลเกาะจันทน์ วัดเกาะจันทน์ เป็นต้น ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย พร้อมรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพบุคลากรครูปฐมวัย มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แลกเปลี่ยนปัญหาร่วมกันแก้ปัญหา เพื่อนำมาพัฒนาเด็ก มีการนิเทศติดตามการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิค Triangular Model ส่งเสริมสนับสนุนการใช้สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ที่หลากหลาย ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ตามโครงการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน และตามโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน พัฒนาสนามเด็กเล่น ห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ให้พร้อมใช้งานเสมอ จัดสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ และจัดประสบการณ์เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย มีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่มที่ใช้สะอาด สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วม มุมของใช้ส่วนตัวถูกสุขลักษณะ ตรวจสุขภาพประจำปี มีบริการตรวจสุขภาพร่างกายและช่องปากประจำปี จากโรงพยาบาลเกาะจันทน์ มีแนวทางป้องกัน ควบคุม ติดตาม เฝ้าระวังการเกิดโรคระบาด โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง โดยใช้นวัตกรรมลูกจันทร์ Student Care Model การเฝ้าระวังคัดกรองเด็กรายบุคคล สังเกต พูดคุย บันทึกพฤติกรรมเด็กอย่างต่อเนื่อง เยี่ยมบ้านเด็ก แลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อโดยความมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้มีส่วนร่วม ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย มีประเมินพัฒนาการเด็กด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย มีการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ผ่านพลังเครือข่ายเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างยั่งยืน มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้สนใจทั้งภายในจังหวัดชลบุรี และจากทุกสารทิศทั่วประเทศ หลั่งไหลมาศึกษาดูงาน ซึ่งผู้บริหารและคณะครูได้เผยแพร่ผลงานผ่านคณะศึกษาดูงาน อาทิเช่น โรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 คณะศึกษาดูงานจากกลุ่มโรงเรียนพหลโยธิน สพป.สระบุรีเขต 1 คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนวัดหนองน้ำเขียว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี คณะศึกษาดูงานจากกลุ่มโรงเรียนบ่อทอง 1 จำนวน 8 โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โรงเรียนบ้านนาดี คุรุราษฎร์บำรุง จังหวัดหนองบัวลำภู ผู้บริหารในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 โรงเรียนอนุบาลเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ผลการดำเนินงาน การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ทำให้มีผลงานเชิงประจักษ์ ส่งผลให้เด็กได้รับพัฒนาที่สมวัย ครูได้พัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ชุมชนสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ การจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2565 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2567 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 Junior English Program JEP ตามบริบทและความต้องการของชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามขั้นตอนกระบวนการ PDCA และมีแบบอย่างที่ดี Best Practice ที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง ดังนี้ 1. Little Teach Explorers หนูน้อยนักสำรวจโลกเทคโนโลยี 2. การส่งเสริมพัฒนาการทักษะ 5 Step ของเด็กปฐมวัย 3. การวัดและประเมินผลเด็กปฐมวัยโดยใช้รูปแบบ PFCVE Model ดำเนินการจัดทำแผนจัดประสบการณ์ที่เน้นส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 6 กิจกรรมหลัก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ด้วยนวัตกรรม Little Teach Explorer หนูน้อยนักสำรวจเทคโนโลยี กิจกรรมสอนเสริมตามโครงการจินตคณิตคิดสนุก จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 40 สัปดาห์ต่อปีการศึกษา ผ่านการบูรณาการและลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ผ่านการเรียนรู้ในกิจวัตรประจำวัน ด้วยทักษะ 5 Step มีกระบวนการติดตาม วัดผล และประเมินผลพัฒนาการ ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง มีระบบสารสนเทศในการสื่อสารกับผู้ปกครอง วัดประเมินพัฒนาการรายบุคคล เฝ้าระวังติดตามพัฒนาการรายบุคคลเป็นระยะ มีการทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง และนำผลไปใช้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยตลอดปีอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ ผ่านการสังเกตพฤติกรรม การสำรวจ การสัมภาษณ์ เมื่อจบปีการศึกษามีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในปีการศึกษาต่อไป ด้วยการวัดและประเมินผลพัฒนาการเด็กปฐมวัย ครอบคลุมพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้าน โดยใช้รูปแบบ PFCVE Model มีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างให้แก่ ครูวีรพร ทองแพง โรงเรียนวัดหัวถนน สภาจังหวัด 2502 ครูนพรัตน์ อาวรณ์ โรงเรียนวัดเชิดสำราญ นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย จากการมุ่งมั่นพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในการทำงานอย่างสร้างสรรค์ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ครู และองค์กรต่อไป ดูแลด้วยรัก ฟูมฟักด้วยใจ สร้างสรรค์เด็กไทยให้เป็นคนดี